بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ เราเคยสังเกตไหมครับว่าในซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับเป็นซูเราะห์ที่มีความสำคัญที่สุดนะครับเป็นอาเป็นซูเราะห์ที่มีที่มีความประเสริฐมากที่สุด ทำไมเลยครับทำไมซูเราะห์ฟาติฮะห์จึงมีความประเสริฐมากที่สุดวันนี้เรามีคำตอบพี่น้องครับ คำตอบข้อที่หนึ่งพี่น้องครับก็เพราะว่าในซูเราะตุลฟาติฮะห์นะครับ มีเตาฮีดนะครับมีหลักการศรัทธานั้นทั้งสามประเภทนั้นอยู่ในซูเราะห์ ในซูเราะห์นี้นะครับอยู่พร้อมกันเลยนะฮะ เตาฮีดที่ว่าหนึ่งข้อที่หนึ่งครับอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนในขณะที่เรากล่าวคำนี้ ครับนั่นคือเตาฮีดรูบูบียะห์ มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนะครับร็อบบิลอาลามีนคำว่าร็อบก็คือร็อบรูบูบียะห์พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกนะครับนั้น ประการแรกพี่น้องครับเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงมีและทรงเป็นผู้ดูแลทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างทรงดูแลเรานะครับทรงค้ำประกันในทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานั้นเรียกว่าเตาฮีดรูบูบียะห์ เสร็จแล้วเราก็จะกล่าวกันนะว่า อัลเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยามิดดีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮฺผู้ทรงเมตตาทรงกรุณามาลิกิยามิดดีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์เด็ดขาดในวันกิยามะห์พี่น้องครับอัลเราะห์มานิรเราะฮีมนั่นคือลักษณะลักษณะของเตาฮีดอัสมาอ์วะซิฟาตครับ อัสมาซิฟาตพระนามและลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันสูงส่งเป็นหนึ่งในเตาฮีดที่มีความสำคัญเราจะรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับก็ส่วนหนึ่งครับผ่านเตาฮีดการศรัทธาอัสมาพระนามแล้วก็ซิฟะห์ลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นมีอยู่เป็นข้อที่สองและข้อที่สามพี่น้องครับซึ่งเป็นสิ่งเป็นหัวใจของฟาติฮะห์เลยพี่น้องครับ อายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนพระองค์เท่านั้นที่เรานั้นสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอียากะนัสตะอีนเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรานั้นขอความช่วยเหลือกับพระองค์ พี่น้องครับนั่นคือเป็นเตาฮีดอูลูฮียะห์ เตาฮีดอูลูฮียะห์แปลว่าเตาฮีดอิบาดะห์ที่เราทำถวายอิบาดะห์ถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเตาฮีดทั้งสามประเภทนี้เป็นเตาฮีดที่มีความสำคัญเพราะเรากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ครับสิ่งที่เราจะต้องตามมานั่นคือสามข้อนี้พี่น้องครับหนึ่งเราศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของอัลลอฮ์ในการบริหารในการจัดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องของอัลลอฮ์เรียกว่าเตาฮีดรูบูบียะห์เสร็จแล้วนั้น ลักษณะการลักษณะการเป็นการอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเรียกว่าเตาฮีดอัสมาวะซิฟะห์เรารู้จักอัลลอฮ์ด้วยกับพระนามพระนามนี้เสร็จแล้วเมื่อเรามีเตาฮีดสองข้อนี้แล้วนั้นมันจะมีข้อที่สามพี่น้องครับ ข้อที่หนึ่งในข้อที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ข้อที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของเราครับผมและท่านที่จะต้องให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือให้อิละห์การเป็นพระเจ้าให้การสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนั่นคือเราที่จะต้องให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้การอิบาดะห์สักการะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวคำว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนจึงเป็นคำที่ทรงพลังเพราะเป็นคำที่ตรงกับความหมายคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดถูกสักการะโดยแท้ๆนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฟาติฮะห์เป็นซูเราะห์ที่มีความประเสริฐมากที่สุดคำตอบคือเพราะว่ามีเตาฮีดทั้งสามนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ครับ